สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ช่องกรชัยคนสร้างบ้าน เจ โอ วัน Official นะครับ มาดูงานสาร์ทจีนนะครับ ที่นิวตันไปไหว้นะครับ ที่พนัสนิคมครับผม เจอน้องติวเตอร์ น้องการ์ตูนเหรอครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศกันนะครับ
เปล่า
เปล่าเปล่า
เปล่าอะไรโกหกเนี่ยโดนเลย
เขาเล่นเฉย
ใครที่อยู่ตรงนี้ใคร
น้องพอ
ไอโมยี่หก
ๆโมใส่ชุดสวยเลยอ่ะ
กินหนมอีกแล้วนี่ของเต็มเลยรอก่อน
มากินอะไรเสียกระตังอีกูอ่ะ
ก็หนูจะกินแล้ว
ตังไม่มีอยู่ตังเยอะอยู่
คอแห้ง
เอาเลยป่า
บอกไว้บัวจะเอาน้ำเลยแต่เต็มเลยน่ะ
โอ้โหใบบัวใส่ชุดสวยมากเลยครับ ใครซื้อมาให้เนี่ยใบบัว แม่โอ้โห
แต่ว่าแต่ยังก็เอามาให้
แล้วใครทำทรงผมให้เนี่ยเอายาย เดินไปแล้ว
ไปสับไปเลยนะ
ทีละโล แล้วของใครละมัดถุงอะไรน่ะ
ไหนอ่ะ
เสียง
โนดมา
เสียงรถใครมาแล้ว
หัวมันเต็มไปนี่
ซื้อหมูน่ะหกร้อยฝา
มันเต็มชาม
สามที่ชิ้นละโลอ่ะ โอ้ยมันกับแม่นละแม่ชิ้นหนึ่งก็มันตั้งสองร้อยกว่าบาทเลย
สองร้อยจะอยู่
แหมคุณนาย
นี่ไงล่ะมันมองเห็นมันมองเห็นตัวเองไหม
แล้วพูด
แหมคุณนายเหมือนมองเห็นตัวเองเลยเนาะ
ใครยังสยบมันได้เท่าหนู
ไม่เหี้ยขอ
ขอ
ได้มาจากใครได้มาจากเธอสิ
นี่แหมแล้วใครชอบร้องไห้อ่ะ
ก็เธอไงแหมเหมือนกันดอก
เดี๋ยวจะหลีด
ดอกไหมดอกอ่ะ
ป้ายายแกไป
แล้วคุณว่าไงตะพงอ่ะ เรื่องเยอะนะ
ไปเรียกมาไปชิม
รออยู่นี่เขานั่งรออยู่นี่
มาเน่มา มาเน่มา
เอาเอาหยิบมาเลยกี่ดอกหยิบมาเลยเอาเอาเอา
สาว
เอาเลยดอกกี่ดอก
ไม่บัวเอา
ไปนู้นก่อนเลยเอาเอาเลย
ค่อยๆไป
กินนี่แรงมาก
มาขึ้นมาต้นเลย
มันไม่ติดกี่ดอก
เอาจะเอาอะไร
อันนี้ตั้นไปไหว้เขา
บัวมานี่ดอก
ขอหวย
เอาไว้วางไว้
หวยสอง
ไหว้
หวยงวดละสองบาท
พูดดังๆไปเลยบัว จะขออะไรอ่ะ
มามาขึ้นมาเร็ว
ขอเรียนหนังสือเก่งๆสุขภาพแข็งแรง บอกเขาไปไปบัวเลย
ทำเอาบัว มาไอ้ตูนขึ้นมาเร็ว
ไอ้ปัง ไอ้แจ็คไหนนะปัง
ลุกเร็ว
นั่งเยี่ยมเสียบแจ็ค นั่งเยี่ยมอยู่น่ะนะ เสียไปหนูเสียไป ไอ้ปัง
ไปไหว้รูปดอกนึงมาไหว้ตรงนี้ดอกนะ
ทีละดอกนะ
อย่าไปจิ้มหลังใครอะตูน
มามาเลยเร็วเดี๋ยวถูก
ยายจุดเองเอาไปมาว่านู่นก่อน
ตีว่ายังอ่ะ
เอากี่สิ
สวัสดีครับ
ไม่ที่หลักว่าไอ้เด็ก
รถผ่านอยู่นะเอาโทรมาขึ้นมาเลยจะได้ตก กินกันตรงนี้
วันนี้วันอาทิตย์ท่าน โกงกันดีเนาะ
โอ้โห ด้วยอ่ะ
เนี่ย
ขออะไรล่ะ ขโมยเลย
เอาไปเอาไป ช่วยกันช่วยกันล้อมล้อมล้อมไว้ เอาเงินเอาทองเอา ว่า
ขึ้นไปบนไปกว่า เขาตามไม่ได้
เออใส่ไปทีเดียวเลย
เฮ้ยแกะไก่สิ
เอา
ฝากติดตามช่องกรชัยคนสร้างบ้าน เจ โอ วัน Official ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ